สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบทักทายสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผูสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่านะพี่น้อง ตอนนี้น้องต่ายกะอยู่กับน้องสาวเนาะเศร้าแล้วบ่อยาก
เศร้าแล้ว
หลังจากเพิ่นพาดดมพี่น้องย่างจักมือ
อยากเจ็ดมื้อ
ย่างเก็บมือแล้วพี่น้องเพิ่นกะได้เศร้าย่างแล้วเพิ่นกะออกมาหาน้องต่ายอยู่นะน้องมื้อนี้เฮาสองคนสิไป อ่าสวนแตงโมเนาะพี่น้องสวนแตงโมกะขี่ไปกะบ่ไกลปานใดเนาะเออ
บ่ไกล
บ่ไกลปานใดเนาะพี่น้องสวนแตงโมอยู่ อ่าใกล้ๆเที่ยงน้องต่ายดีนะเนาะสิพาน้องแก้วไป ไปซื้อบักโมเนาะ ไปซื้อบักโมอะไรกะ สิให้น้องแก้วถ่ายคลิป อ่าจะสิเฮ็ดคลิปหยัง
คลิปไปกินบักหมูเนาะก็คือว่าไป
อ่าน้องแก้วสิกินบักโมพี่น้องน้องต่ายสิถ่ายตอนไปเนาะกะฝากเป็นกำลังใจให้ซองเอื่อยน้องเฮาในเด้อน้องแก้วกะมีซ่องชื่อว่า
ส่อง น้องแก้วสาวลาวเอาน้องผากไปติดตามเลยเด้อ
แม่นอันนี้ก็คือน้องสาวพี่น้อง ลูกละบ่าวเนาะหรือว่าลูกน้า
ดุกหน้า
ลูกลูกน้าเนาะคนไทยคนไทยเพิ่นเอิ้นน้าบ่น้าเนาะ
หน้าหน้า
เออน้าเนาะ อ่าพ่อน้องน้องแก้วเป็นน้องชายของแม่น้องต่ายเนาะก็ได้ว่า
เดี๋ยวมื้อนี้เนาะทุกคนเฮาก็สิมาแกล้งไอ้ต่ายให้ไอ้ต่ายเนาะอยู่ในช่องของน้องแก้วเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่ช่องน้องแก้วเด้อว่าสิแกล้งว่าจังไดสิแกล้งเพิ่นให้เพิ่นเว้าไทยเนาะพี่น้อง สิไปเว้าไทยเนาะอยู่อยู่ในช่องของ
ไล่ได้ได้บ่เป็นหยัง
เดี๋ยวไปเบิ่งกันอยู่ช่องของน้องแก้วเนาะ
อ่า แม่นพี่น้องกะก่อนไปรับส่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อ ช่องเพิ่นก็มีชื่อว่าไผอยากติดตามเนาะพี่น้องช่องน้องแก้วสาวลาวเด้อ ไปพี่น้องพร้อมแล้วไปเบิ่งกันเลยเนาะเฮาสิไปนี่ก็ใส่รถจักรเนาะในการไปเดี๋ยวสิให้น้องแก้วขับรถมื้อนี้
ไงครับ
หลังจากหลังจากเพิ่นดมโลแล้วพี่น้องสิให้เพิ่นกลับอีก ขับอีกเนาะ อ่ะแนะนำตัวก่อนย่านว่า เอฟ ซี ใหม่เพิ่นบ่ฮู้เนาะว่าชื่อจังไดจังนั้นอายุจังนั้นจังจี้อะ
ซื้อแก้ว
อ่ะเว้าดีๆดู
สบายสบายดีเนาะทุกคน
เออ
เอาไปเอาไป
สบายดีมันก็ว่าสบายดี สิมาแนะนำตัวอ่ะเดี๋ยวให้เพิ่นแนะนำตัวกันพี่น้อง
สบายดีเนาะมื้อนี้เฮาสิมาแนะนำตัวก็คือว่าย่านว่า เอฟ ซี ใหม่บ่ฮู้จักเนาะ
แม่นๆเพราะว่า เอฟ ซี ขึ้นมื้อละร้อยคน
อืม
มื้อละร้อย สองร้อยคนได้พี่น้อง
แม่นเนาะ
ผู้ติดตาม อ่ะซื้อหยัง
ชื่อแก้วเนาะ
ซื้อแก้วซื้อเขาเฮียน
ชื่อแก้วโรงเรียนคือเขาเฮียนก็ชื่อแก้วหั่นแหละ
โมเมนต์ซื้อเบาซื้อเปาหั่นบ่
เพิ่นให้
อ่ะ <laughs> ซื้อเปาสิมาเบา
บ่แม่น คือโอ้ชื่อเขาโรงเรียนบ่
อ่ะอายุจักปี เออ ซื้อแท้
ชื่อเขา ชื่อแท้ชื่อเปา
เปานะพี่น้อง
<laughs> กระเป๋าเนาะ
ซื้อเอาปอเปากระเป๋า
กระเป๋า
เออ อ่ะ อันนั้นเด้ อายุ
อายุสิบเจ็ดปีแล้วเนาะปีนี้
สิบเจ็ดปีเด้อพี่น้องโสดบ่
โสดเนาะ
อ่ะ ระหว่างผู้บ่าวลาวกับผู้บ่าวไทยน้องแก้วสิเลือกอีหยัง
เดือก
อ่ะเว้าดีๆเว้าดีๆ
เดือกกูว่า
อ่ะเว้าดีๆเบิ่ง
บ่บ่ฮู้เนาะแบบว่าก็คือว่าแบบว่าผู้ใดแบบ เฮ็ดให้แบบว่าเฮ็ดให้มีความสุขหรือว่าเฮ็ดให้เฮาแบบคุยกันไปได้เฮ็ดให้เฮาแบบ แบบบ่อันนี้นะบ่
บ่เป็นทุกข์บ่
เออแบบคุยให้เฮาแบบ
เอาแต่ว่าถ้ามักแท้ๆถ้ามีผู้บ่าวลาวเอาผู้บ่าวไทยมาจีบจะสิดื้ออีหยัง ฮะ บ่
บ่ บ่ฮู้คือกันเนาะอันนี้เฮาก็บอกบ่ได้เนาะว่า
เอาถ้าผู้บ่าวไทยมาจีบนี่จะสิเอาได้บ่จะมักบ่
เดือกได้ เออกะคันเฮาคุยแบบคุยเข้าใจกันกะแบบว่ากะโอเคเนาะ
โอ้เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือคำตอบของน้องแก้วเนาะไปพร้อมแล้วไปเบิ่งกันได้เนาะพี่น้องอย่าลืมเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามแดะฝากเบิ่งโฆษณาให้ทางไปก็สิมีแต่ เถียงนาเขาเจ้าเนาะ นี่ค่ะ
เพราะว่าอยู่นะเนาะ
อยู่หน้าเด้พี่น้อง
เขาจะปลูกอยู่นะเนาะยามแล้งแบบว่าเขาจะรดน้ำเอาเนาะ
เออ เขาเจ้าฮดน้ำเอาได้หมักแตงนี่
บ่ได้ปลูกอยู่หิมสอกหิมเซคือว่าอะไรเนาะเขาจะอยู่หิมเซมันปลูกมันก็งาม
อันนี้ก็งามคือกัน
งามเขาจะแบบว่าเขาจะลำไรรดน้ำแบบเขาจะแบบว่าดูมันน่ะนะเนาะ เขาจะเฮ็ดได้ คือเฮาหั่นเขาไปปลูกตายซ้ำ <laughs> เพราะว่ายามแล้งนี่สะ บ่แม่นยามฝน ฮอดแล้วบ่นี่
นี่นี่นี่ ตอนนี้ก็ฮอดเลยเนาะพี่น้อง อันนี้เจ้าของเราก็นั่งฮด เด้เห็นบ่เราฮดน้ำเอา เด้ จอดจอดจอด นี่เนาะ ดี นี่ <laughs> ไปเข้าไป นี่เนาะพี่น้อง น้องแก้วเพิ่นสิเข้าไปแล้ว หมุนหัวเข้าไปเนาะ เด้บักหมู โอ้ซื้อบักหมูนะ นี่เนาะพี่น้องโอ้ มันหลายแท้นี่ ปอโท มาพี่นะ มาพี่มาพี่
ตอนนี้เขาก็มาฮอดสวนบักหุ่งแล้วเนาะ
นี่เนาะพี่น้องพี่น้องโอ้น้องแกะเพิ่นเดือกบักหมูเนาะเลาะเลาะเบิ่งบักหมู นี่ครับ โอ้ เห็นเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังโฮด ใส่น่ะเจ้าของสวน <laughs> เห็นเนาะพี่น้องเดี๋ยว เพิ่นกำลังโฮดบังหมู นี่เนาะ โอ้ มีต้นน้อยบักใหญ่เลย มีอยู่ประมาณ สองสามร้อยลูก ขายบักหมูปีนี้บ่ได้เงิน สิบสามล้านพุ่นบ่ เนาะพี่น้องอันนี้ก็คือ เจ้าของเพิ่นเนาะ จบเกษตรมาได้นี่ นี่ปิดบักหมูหน่อย นี่พี่น้อง โอ้สบายดี
สวยดี
อันนั้นโฮดหมักหมูวะนี่
อืมฮันโม ว่าสิสุเอ๊ะสิได้ปิดอ่ะ
อ้าวปิดหมักหมูหน่อยอีกเลย
ก็ได้จังหน่อยเป็นบ่หน่อยขายต่อ
โอ้ ไหลเงินคู่มือได้พี่น้องเอ้ย
ไหนอยู่บ่ยัง
<laughs> เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอันนี้นี่คันคนบ่มีความรู้นี่เฮ็ดบ่ไหลเนาะ
บ่ได้
เป็นหยังคือว่าบ่ได้
โอ้ยแค่ยาก
มันเฮียนยากเนาะ
อืมแค่ยาก
เพื่อสิได้ลูกซ้ำนี่นี่ เจ้า ปลูกจักเดือน
สองเดือน
สองเดือนบ่
อืม
โอ้
สองเดือนปลาย
โอ้สองเดือนพอแล้วพี่น้อง เอาขอโทษ เนาะ เลยขายจักเถื่อน่ะมังงูนี่ขายแล้วบ่
บ่ทันได้ขาย
ผีบ่ทันได้ขาย
อืม
มันบ่ทันแดงบ่
ขายแต่หมูน้อย
ผีขายแต่ของงูน้อยมันเอามาจะมากินมังงูพี่น้อง
อืม ซื้อเสี่ยงนั่นแหละ
<laughs> เออซื้อเสียงกับเสียง
ซื้อซื้อเสี่ยง
<laughs> พี่น้องพี่น้อง
ซื้อเสี่ยงแบบว่า ดิบก็ไปซั่ว
<laughs>
ไปตำส้ม
โอ้ บ่อยากเสี่ยงนี่แล้ว เสี่ยงเลยบ่นะ
ดิบไปตำส้มว่าซั่นซะ
พี่น้องพี่น้อง
แบบว่าดิบตำส้มว่าซั่นซะ
เป็นจังได พิษอันนั้นบ่แปลว่าพิษบังบ่ รู้สึกพิษบังบ่
บังเนาะ คิดบังเนาะเพิ่นมาเพิ่นว่าสื่อเสียง
รออีกถ่าอีกสิบปลายวันพี่น้อง เอาหมกหมูหน่อยบ่ เอาหมกหมูหน่อยดิเอาเงินนี่
หมูน้อยได้หมูน้อยสุกหมูน้อย
เอานี่
หมูน้อยนี่สุก
เอาหมกหมูหน่อยบ่
แต่ว่าสุกหมูน้อยใส่ใส่หมูหนึ่งนะตุก
<laughs> พี่น้องพี่น้องโอ้ พิษบังพิษบัง
หมูน้อยนี่สุก
เนาะคิดว่า สิมาซื้อบักหมูสุกแต่ว่า แล้วว่า แล้วว่ามันยังอีกสิบบัตรผมมันยังสิสุกก็เลยแบบว่าเสียดายมันเนาะ
เออ
ฮะ โอ้ว่าเอิกมาเด้อพี่น้อง นี่เนาะว่าเอิกโอ้เพิ่นมากับเมียเพิ่นเนาะ
แม่บอกงูใหญ่เนาะเฮาก็สิมาเอาบักงูน้อยไปต้มกินเอาเนาะ
เดี๋ยว แตงโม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 ลูกโตๆไปจ้ะ เอาพี่น้องเขาจะมาตอนน่ะ
เปิดไปแบบว่ามันบ่ทันแดงแห้งนะ
เนาะ
อยู่อันนั้นหัน
ปีนี้งามมักโม่พี่น้องเอ้ย
แดง
ฮะ
ลงทุนนี่เวิดหลายบ่
ลงทุนบ่
เออ
หมังโม่สี่ร้อยประมาณ ประมาณหกล้าน
โอ้ ลงทุนอีหยังแหละใส่พูอยู่
ปุ๋ยนี่แหละ
โอ้
เนี่ยปลูกนี่แหละทุกอย่าง
โอ้หนักอีกเนาะ
อืมถือว่าถือว่าทุกอย่างหกล้าน
โอ้ทุกอย่างหกล้าน
อืม
ถ้าว่าเป็นเงินบาทประมาณ เจ็ดแปดพันเนาะพี่เนาะเอ้ยบ่แม่นบ่บ่าแม่นนะเนาะ
หมื่นหนึ่ง
ประมาณเจ็ดแปดพันหรือว่าหมื่นเนาะหอดบ่หมื่นบ่หอดเก้าพันนี่
ประมาณนั้นประมาณหมื่นหนึ่ง
อืม โอ้บ่แม่นสิมีแต่สวนเดียวเลยนี่พี่น้อง มีหลายสวน จักอีหยังเกาะ จักลูกก็มักโม่นี่ เจ้าจ้าของหน่วยมักโม่เพิ่นบอกว่ามันมีจักหมาก
นี่จ้ะ
สี่ร้อย
หมังโม่หกร้อย
หกร้อย
หกร้อยคุ้มพันร้อยประมาณพันร้อยพันพันพันสองร้อยไง
ป๋า พันสองร้อยหน่วย ถ้าว่าเป็นเงินเนาะพี่น้องขายหน่วยสามสิบสี่สิบมันสิ ตกอยู่เท่าไหร่น้องแก้วโอ้ เจ้าของสวนนี่กินเองอยู่บ่วะ
ของสวนกินหมากไง
โอ้พี่น้อง เอาหมากหน่อยมันเนาะ พิษบังมันนี่ โอ้ มีเป็นเท่าไรให้สามไห้นะเนาะแต่ว่าให้นี่ ใหญ่สุด
ใช้ตามมันเอา
เฮ็ด
ไทยเอาไทยเอาตัวมันใหญ่สุดก่อน
ฮะ
ทุกคนไทยก็แพ้
ให้
ตัวไรสิสุก
ให้ดันทุก
ผู้ผู้ผู้ให้
โอ้เป็นว่าให้นั่นสุกเนาะพี่น้อง
อืมแต่จะพามันพาได้ไทยก็ขาง
นี่ เด้ หมักถั่วนะยามนั่นนี่อันนี้มันค่าหมักแตงเพิ่นเนาะ หมักแตงหมักถั่วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นขายเบิดอ่ะ มีแต่ หมักหมูเด้ โอ้ บ้าเถอะ
เพิ่นว่าเขาไปนะเพิ่นให้ทายทั้งขางมันเนาะ
อืม
นี่ทายทั้งอันนั้น้
โอ
หยิบเลย
คักแท้ จังได๋น้องแก้ว เจ้าอยากเฮ็ดอยู่บ่การเกษตรแบบนี้
คือสิแบบว่าคือสิแบบว่าเฮาบ่เชี่ยวชาญน่ะก็คือแบบย้านมันบ่ได้เนาะ
อืมแต่ว่าน้องต่ายความคิดน้องต่ายนะพี่น้องอยาก ซื้อปลามาปล่อยแล้วก็ปลูกแบบนี้แหละอยากปลูกบักแตงบางอย่างโอ้เฮ็ดเกษตรเขามากเลยข่อย แต่ว่าบ่มีความสามารถปลูกบ่เป็น
แบบเฮาบ่เฮาบ่มีความ
ถามว่าปลูก อ่าปลูกน่ะได้อยู่พี่น้องแต่ว่ามันสิบ่งามแบบนี้เนาะ
แม่น
เราต้องมีความรู้ความสามารถ คันบ่จบเกษตรมาเฮ็ดบ่เป็นเห็นบ่เพิ่นปลูก ดอกไม้
เรื่องเบิ่งเลยนะ
แล้วแต่ เห็นบ่ มีหลายอย่างนะเพิ่นปลูก
หมาอันนี้ หมาอันนี้ก็กินเป็นเนาะ
นี่บักถั่วนี่เห็นบ่ เอ้า บักถั่วค่อยซื้อล่ะ ไผสิฮู้เฮ้ย นี่พี่น้องโอ้ บ่ นี่บ่บักหุ่งนี่กำลังเป็นหมาก อืม บักหุ่งกำลังเป็นหมากเนาะ นี่ให้นี่ก็มีบักโม่ แต่ว่าน้องต่ายแนะนำเพิ่นพี่น้องให้เพิ่นเฮ็ดตูบประมาณ สามสี่ อันนี่ เดี๋ยวสิ เอาลงโปรโมทให้ให้เขามากิน บ่ เอาพี่น้องโอ้ นี่เนาะพี่น้อง หลังจาก อ่าไปอยู่บ้านเมียหูซึกจังไรเนาะว่าเอิกลูกลาวไต่
ม่วน
<laughs> ม่วน มีความสุขบ่ โอ้เด็กก็คือเมียเพิ่นเนาะพี่น้องโอ้พี่นาง สบายดีเอ้า
สบายดี
เออ อ่าหลังจาก เพิ่นไปอยู่น้ำเมียเนาะพี่น้องยอดวิวดีขนาด <laughs> เป็นจังได
ก็ ช่วงนี้ก็ ช่วงฤดูแล้งเนาะพี่น้อง บ่แม่นฤดูฝน <laughs> อ่าช่วงฤดูฝนแน่สิม่วนพี่น้องเอ้ย
บ่
เพราะว่าฝนตกเด้ฝนตกลิ้น
<laughs> อ่าพี่น้องก็มีแต่ว่าสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องต่ายเด้อบ๊ายบาย